สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำทริคในการ Rising Rush มิสเตอร์ซาตานให้ได้ร้อยล้าน damage นะครับ มาดูตรงในส่วนของการจัดทีมนะครับ ก็ตัวที่จะจัดก็จะมีตัว damage ครับ แล้วก็จะตัวสองตัวที่ตามมานะครับ ก็จะเป็นตัวที่จั่วการ์ดฟ้าขึ้นมือได้นะครับ เพราะในเกมเนี่ยเราการที่เราจะกด Rising Rush ให้ได้ร้อยล้านนะครับ ก็คือต้องมีการ์ดฟ้าสามใบสามใบครับ ก็ตัวที่ผมจัดเนี่ยจะเป็นซูเปอร์หมายเลขเจ็ด Legend นะครับ แล้วก็หางแดงโกหางแดงใส่แว่นครับ แล้วก็เซลล์ ส่วน สาม ตัวที่เหลือครับ จะเป็นตัว sup แล้วก็เอาตัวตาม tag มาใส่ก็ได้ครับ เพื่อเพิ่ม damage ให้กับตัว damage หลักของเรานะครับ เดี๋ยวในส่วนของตัวไหนที่สามารถจั่วการ์ดฟ้าขึ้นมือมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปมาขึ้นไว้ในท้ายคลิปครับ ตัวที่ผมจะเอามาให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับ ทั้งหมดจะเป็นตัว Sparking ครับ เพราะถ้าเป็นตัว อี เอ็กซ์ เนี่ย damage มันจะไม่พอครับผม ก็เราก็ใส่ Equipment Equipment ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ให้ตัวละครของเราแรงขึ้น Equipment ก็ตามนี้ครับที่ใส่ ก็ถ้ามี Equipment ที่มันแรงๆเนี่ย จริงถ้าเป็นพวก Equipment ที่มันเพิ่มพวก Special Move นะครับ ก็เอาใส่ไปด้วยก็ได้ครับ ผมไม่ไม่ไม่แน่ใจนะครับว่า Equip Equipment Special Move เนี่ยจะมีผลกับ Rising Rush หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องลองดูครับ ก็เริ่มมานะครับ ผมจะเอาตัว damage หลักมาไว้เป็นตัวแรกนะครับ แล้วก็ช่วงแรกเราก็เก็บดาวไปก่อนก็ได้ครับ เอ๊ะว่าทำไมผมยังไม่กดตัวเจ้าโกฮังแดงหรือเซลมานะครับ ตอนนี้ผมเอาไว้เก็บการ์ด Special Move ครับ เพราะโกฮังแดง โกฮังแดงเนี่ยมันการ์ดมันจั่วการ์ดฟ้าขึ้นมือเร็วครับ มันจั่วได้เลยครับ ก็พอเราเก็บดาวครบนะครับ แต่อันอย่างนี้การ์ดฟ้าผมขึ้นมือนะครับ เราก็เก็บการ์ดฟ้านี้ไว้ก่อนอย่าเพิ่งใช้ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้การ์ดฟ้านะครับ ก็ต้องรอการ์ดฟ้าขึ้นมือก่อน ก่อนจะเปลี่ยนไปตัวที่สามารถจั่วการ์ดฟ้าได้ครับ อ่ะ เซลครับ ใช้ Special Skill นะครับ จะจั่วการ์ดการ์ดฟ้ามาหนึ่งใบ ส่วนโกฮังนะครับ ก็หลังจากตีก็จะจั่วการ์ดฟ้าขึ้นมาอีกหนึ่งใบครับ ก็จังหวะนี้ผมรอ buff จากโกฮังนะครับ คือกด เอ่อ Main Ability ครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวเป็นหมายเลขสิบเจ็ด แล้วก็กด Rising Rush เลยครับ ก็ถ้ามีตัวสีแดงที่เป็น meta ล่าสุดนะครับ หรือห่างไปสักนิดหน่อยนะครับ ก็ที่ที่ยังติด meta อยู่ก็เอามาเป็นตัว damage ได้เลยครับ เรียบร้อยครับ ร้อยแปด ล้าน
Your weakness exceeded my expectation.
ก็ขอขอบคุณ ที่รับชมกันมานะครับถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลต่างๆมาคอยทำคลิปแบ่งปันให้ได้รู้นะครับ โงกุลนะครับ กด Main Ability และการ์ดฟ้าจะเด้งขึ้นมือครับ หมายเลข สิบแปด นะครับ กด Main Ability และการ์ดฟ้าจะเด้งขึ้นมือ เซลนะครับ กดการ์ดเขียวและการ์ดฟ้าจะเด้งขึ้นมือครับ ไปโกฮังนะครับ ต้องกดแปลงร่างก่อนนะครับ แล้วค่อยกดการ์ดเขียวการ์ดฟ้าจะเด้งขึ้นมือ โกฮังแดงใส่แว่นนะครับ กดตีแล้วการ์ดฟ้าจะเด้งขึ้นมือครับเบจิต้านะครับ กดการ์ดเขียวการ์ดฟ้าจะเด้งขึ้นมือครับฟิเซอร์แปลงร่างทองนะครับ กด Main Ability ครั้งที่สองและการ์ดฟ้าจะเด้งขึ้นมือ จอมมารโบนะครับ กด Main Ability และการ์ดฟ้าจะเด้งขึ้นมือครับ โกคูแบ็กนะครับ กด Main Ability และการ์ดฟ้าจะเด้งขึ้นมือครับ บาดักนะครับ หลังจากแปลงร่างและกด Main Ability การ์ดฟ้าจะเด้งขึ้นมือครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำการ Rising Rush มิสเตอร์ซาตานให้ได้ร้อยล้านนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ